หาเห็ดบดดินไปมาพ้อเห็ดเผิ้งเหลืองจ้ะบัด สุดยอดเลยจ้ะ เห็ดบดดิน ป๊าด ขาแบบเนี้ย อุ้ย เห็ดบดดิน ค่ะ อุ้ย ดอกนี่ค่ะ เปิดก็ไม่พออีก มาพี่ โอ้โห โอ้ย เรื่องขาลายยังมีให้เก็บจ้า เพิ่นเกิดเป็นหมู่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 30 เมษายน 68 จ้า มื้อนี้พาขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่าจ้า แต่ว่ามื้อนี้มาฮอดสวยแน่จ้าพี่น้องจ้า พิกัดกับบ้านสร้างหอม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกคือเก่าจ้า มาลุ้นมาชมกันว่าสาวฝนสิโชคสิหมานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแห้งมัน ต้นด้วยเห็ดผึ้งขาวเหมือนเดิม นี่เห็ดผึ้งส้มจ้ะ ไป หมานหมาน ยายไปเลย ถึงแพ็คคู่ เห็นเรื่อยๆเลยจ้ะ เบิ่งบ่ดีบ่เห็นได้เพิ่นนี่ อุ้ย เห็ดบดดิน ป๊าด ขาแบบเนี้ย บัดนี้ เห็ดขอนขาว อ่อนๆเลยจ้ะ แกงใส่กับหน่อไม้ก่อนนะ เอ้ย ตัวนี้คืองามแฮง
ตัวนี้เอาบ่จ้ะ เอาไว้จ้ะ
บดดิน จุ่มสมบูรณ์แฮงเลย ดอกนี้จ้ะ โอ้ย หัวเลยจ้ะก่อน อุ้ย ดอกงามแฮงจ้ะ อุ้ย ขาใหญ่แฮง อุ้ย ขา สวยงามเหมือนเดิม พี่ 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 มีให้เก็บอยู่เนาะ ออกหลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ฝนยังหาปลาลางมันสังหอมอยู่เด้อจ้ะ ทูนนะ จะฝนพออีกแล้ว พี่ อุ้ย แต่แกงเสียบค่ะ ตะกร้อง ตะกร้อง เอาตัวนี้ก่อน พูนอีก พี่ นี่ดูตะกร้องนี่ อุ้ย ขาใหญ่แฮะ
เก็บบ่ถากล้องเลยจ้ะ
อุ้ย ลูกนี่ขา คักแฮง มีดอกเล็กดอกน้อย นั่นเปิดออกก็มีอีก เฮ้ย ขึ้นจากดินก็บ่ได้ ค้อนทับ นี่อยู่ถืกฝนดอกแข็งคักจ้ะ จุ่มอวบๆ เลย ขายาวๆ นี่คือขาอ้วนแฮะ จุ่มงามแฮง นี่อีกเด้อนี่ เปิดออกมีสอง ใส่ได้อยู่ด้วยจ้ะ นี่ถืกแดด นี่ไง จุ่ม สองจุ่ม ใส่ละตะเกาะ ขาเล็กไง เอากันเลย เฮ็ดบ่ดิ มา บานนี้
อุ้ย ดอกน้อยก็หลายเนาะจ้ะ
แม่น แต่ว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ล่ะ ฝนบ่ตกมาเลย สะฝนสะอ่อนเห็ดมันแห้งแข็ง แต่ว่ามันคือลมแห้งๆ เนาะ
จ้ะ
ระวังกกไม้เด้อจ้ะ ผู้ใดมา ลมแห้ง ไปอยู่ใต้กกไม้ใหญ่ โอ้ย จังแดดถืก มันจะขาอวบๆ นี่ไง ขึ้นเป็นอันนี้เนาะ นั่น นี่ไง ไม่ใช่เที่ย ใส่อีกกระบอก
พี่จ้ะ พี่ อันนี้ก่อน
เอาดอกนี้จ้ะ
ใบตองเพิ่นหนาเนาะจ้ะ
นี่
นี่จ้ะ นี่ใบตองตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่
โอ้ย โอ้ย ดีเลย สีปานใบตอง พี่อีกบ่ นี่เงานี่ พันใหญ่ก็มี เก็บไปเก็บมาก็เต็มกำอยู่จ้ะ เฮ้ย ดอกใหญ่แฮงจ้า ไปอีกเงา
เอา
เอาคนละดอกบ่ ใส่
จ้ะ
ใส่เนาะ
อ้าวคันเห็นบัดเนี้ย
โอ้ย ปราบเสียนแน่ โอ้ย โอ้ย หายาวๆจ้ะ มา งาม พี่อีก งามพี่ สอง โอ้ สาม งามงามงาม อุ้ย ปราบเซียนแห่งเห็ด นี่เป็นเงาเป็นกอเลยค่ะ ไปไป สุดยอดมาก มีอีกแต่ก็
ใช่จ้ะ
มีขาเห็ด ก็เห็นบ่
จ้ะ ใช่จ้ะ
นี่สิล่ะ จูม
เห็ดหยังอะจ้ะนะ
เห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งนาฮอ หรือว่าเห็ดบดดิน เงา
ดอกเพิ่นจะได้อยู่บ่จ้ะ
ได้จ้า เกือบแข็ง มีแต่เห็ด เอ้ย มดแดงคือหลายเนาะ แตกสวยๆ เลย
นี่จ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
สีมัน เออ มดแดงกัด งามคัก นี่เกิดใหม่อีกเนาะเกิดเรื่อยๆบ่เนาะ
จ้า ถ้าถือฝนแห่งสิเกิดอีกแล้วจ้ะ
นี่ เก็บยาวนานแน่เนี่ย
แห่งสิใหญ่เร็วคันมีฝนมาถือเพิ่น
อุ้ยงามเลย อีกแล้วพู มองกระตาพุ่นนะเห็ด นี่นะ มันเป็นดอกหน่อยบ่เนาะ มันหลายโลดนี่ มองเก็บบ่หันจ้ะบ่เห็นพุ่นน่ะ
ขายยาวแล้วจ้ะ
ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ดอกกระตามอีก
เบิ่งจ้ะใบตองเพิ่นแบบนา
แบบนี้เขาที่เนาะนี่จ้ะ
นี่จ้ะ
หาเห็ดบดดินไปมาพอให้เพิ่งเลี้ยงจ้ะบัด โอ้เสียดายดิ เพิ่งเขาหน่อยดอกนี่ งามเพียงได้จ้ะ เพิ่งสาดได้เพิ่งนาห่อจ้ะ กินขึ้นมาหาเงาลวงสวงเลยบางดอก เงาอยู่จ้ะ นี่ ใช่อีกจ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณบ่เห็น อุ้ย โอ้ย จุ่มเห็ดได้แฮงจ้ะ บดินห่มบาทจ้ะ งามแฮงเพิ่น เฮ้ย มันเคยจะมีพออีก มาพี่ ขายาวเนาะจ้ะ มีหมู่เพิ่นหลายบ่เนาะ โอ้ย คักเนาะ พี่จ้ะ เบิ่งจุ่มเห็ด เป็นเงาเลย เดี๋ยวเก็บเรื่อยๆ อยู่เด้อจ้ะ พี่อีกว่ะ ยังอีกอยู่เด้ นี่จ้ะ เผิ้งเขาจ้ะ เผิ้งเขาขาคน แบบน่ะ บางพื้นที่มันสิเอิ้นเห็ดเผิ้งคามจ้ะ ว่าเฮาถือมันสิเป็นสีคาม น้ำเขียวจ้ะพี่ ดอกงามแฮง นี่ตูม คักแฮงนะ สองดอก สุดยอดเลยจ้ะ นี่ โอ้ย บ่ได้ก็สิดอกบ่เนาะ
ตัวนี้จ้ะ
เอ้า บ่เห็น <laughs> ยายว่ายา มันบ่เห็นบ่สิดอกเลยจ้ะ
เขียวงามแฮงเนาะจ้ะ
แม่น
ถ้าเห็นเมื่อวานนี่น่าจะงามแฮง
ใบตองหลายอยู่แล้ว ไป ขาเป็นไง
ไอ้น้อง
อุ้ย นี่ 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 โอ้ ทางนั้นก็มี
ดูอะไรจ้ะ
ทางหลัง ทางตะกงนี่แหละ
อ๋อ
นี่แค่เห็นแต่ขาบางใหญ่ดิ อื้อหือ มีเห็ดเนาะ
ฟังตะพุ่นมีอีกบ่จ้ะ ก็ยังเห็นขาต้นไม้
นี่ บ่ได้บ่ล่ะ โอ้ย กี่เชื้อ โอ้ย มันสิใจอย่างเดียวจ้ะ ว่าหันของบ่เห็น เอาเลยบ่
จ้ะ
เอาเลย จะก็เอา เอาเห็ดขึ้นทอด โอ้ย สองดอกเด้อ
สวยจ้ะ
นี่ดิ แต่กล้องก็ได้ มันใกล้ๆ นี่ นี่ นี่
เมื่อวานบ่ได้เคลียร์เบิ่งค่ะ
ขาดทิ้งซ้ำ นี่คือจะอยู่ใกล้กันเลย บ่เห็นเนาะ
จ้า
อะไรเนี่ย แดงขาลายยังมีให้เก็บจ้า ตากล้องถอยนิดเดียว นี่อยู่ใต้ไม้นี่ แชบ โอ้ย เป็นบ่มีหม่องขึ้นเนาะ
จ้า
ไป นี่ เป็นเรื่อยๆ อยู่จ้ะ แดงขาลาย อ้าว บัดนี้เห็ดเผิ้งบด เห็ดบดดินเริ่มสิซาแน่จ้ะ มีเห็ดอันนี้แดงย่างเกิดขึ้นมา นี่
เอาได้ไปจ้ะ
ได้จ้ะ ยังอีกเลย
ดูสิ
จ้ะ นี่แหละ
อ๋อ กินจ้ะ
ใส่ มันมีบ่เด่น ใช่ล่ะ ใส่เนี่ย มันทับแล้วบ่ เกือบ เกือบ เอ้ย เห็นบ่
เห็นจ้ะ
แดงตาย่างเลยจ้ะ เอาไปเลยห่มย่างไง เพิ่นเกิดเป็นหมู่เด้อจ้ะ ย่างอยู่เด้อ สะพนพาพี่พาน้องสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะ มันเต็มตาใหญ่เลยจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ได้เห็ดหลากหลายจ้ะพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดดอกนี่กำลังพอเนาะ
จ้ะ
นี่เป็นเห็ดอิหยังก็เห็ดแดงย่างจ้ะ เห็ดแดงปลายย่าง เห็ดหลังเขียว กำลังเริ่มเกิดจ้ะนี่ เริ่มเห็นขึ้นมามื้อนี้เนาะจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานอิหยังให้พี่น้องเบิ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ขอเดินทางกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า